อยู่ที่บ้านไม่ต้องไปไหนไกลครับ สามารถหยิบจับอุปกรณ์ใกล้บ้านมาช่วยในการออกกำลังกายได้ เรามาดูกันครับว่าอุปกรณ์ที่บ้านอะไร สามารถนำมาช่วยออกกำลังกายได้บ้าง ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับพบกับผมคนนัทอีกครั้งนะครับสำหรับ EP นี้นะครับจะเป็น Home Exercise นะฮะโดยที่เราจะใช้อุปกรณ์ในบ้านนะครับมาเป็นตัวช่วยในการออกกำลังกายของเรานะครับเพื่ออะไรนะครับหนึ่งคือเรื่องของความหลากหลายนะฮะเพิ่มให้เรารู้สึกสนุกมากขึ้นนะครับแล้วก็มีเรื่องของความหลากหลายไม่ซ้ำไม่จำเจนะครับแล้วก็สามารถช่วยลดความหนักของท่านนั้นๆหรือว่าเพิ่มความหนักของท่านนั้นๆให้เกิดความท้าทายขึ้นได้นะครับผมโดยที่วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีมาทั้งหมด3นะฮะแบบ3แบบออกกำลังกายด้วยกันนะครับ1คือเรื่องของหัวใจนะครับ2คือกล้ามเนื้อแล้วก็3คือยืดเหยียดนะครับโดยที่ทุกท่านอย่าลืม warm up อบอุ่นร่างกายให้พร้อมก่อนที่จะออกกำลังกายกับเรานะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการบริหารหัวใจกันเลยนะครับโดยที่วันนี้มีมาฝาก3ท่านะครับโดยที่บริหารหัวใจเนี่ยก็จะเสริมสร้างในส่วนของเรื่องของระบบประสาทไปด้วยนะครับในตัวเลยนะครับสำหรับท่าแรกนะครับผมเราจะทำท่าอะไรนะฮะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างจากผมก่อนเนาะมีความหนักแบบที่สุดคือของผมนะครับเป็นการ hop ขาคู่ก้าวขาคู่มาด้านหน้านะครับเริ่มจากเหยียดแขนแล้วก็สลับ กระโดดขาคู่นะครับผมสำหรับการลดความหนักนะครับแบบคุณป้าท่านแรกนะครับจะเป็นแค่การย่ำเท้าด้านหน้าด้านหลัง พร้อมกับแกว่งแขนย่ำเท้ามาเลยก้าวพร้อมกับแกว่งแขนแค่นี้นะครับ แค่นี้เอง โอเคประมาณนี้ครับทีนี้ถ้าที่นั่งเก้าอี้นะครับเราจะเหยียดแขนตรงขึ้นมารอก่อนแล้วเราจะเหยียดขาออกพร้อมกับดึงแขนเข้า แล้วก็สลับกัน โอเคใช่เลยแบบนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มท่าแรกกันเลยนะครับผมพร้อมเนาะโอเค3 2 1เริ่มครับไป ผมก็จะเป็น แบบยากสุดเนาะก็จะมีการกระโดดด้วยนะครับ เป็น double leg hop โอเคสำหรับใครที่แบบผมยากไป นะครับทำแบบ นี้ได้เนาะแค่ย่ำเท้านะครับ หรือว่าแบบนั่งเก้าอี้นะฮะก็จะเป็นการ ย่างยกขา สลับดึงแขน โอเค ถ้าใครนะฮะ หนักไปสามารถลดได้อย่างผมถ้าอยากจะโดดอยู่อาจจะเป็นแค่ โดดอยู่กับที่แบบนี้ก็ได้นะครับ โอเคลองดูเนาะหรือใครไหวต่อเนื่องไป3 2 1โอเคผ่อนช้าลงหายใจลึก ย่ำเท้า โอเคครับทีนี้นะครับก็เราจะไปต่อกันท่าที่2นะครับเป็นการก้าวแบบ V step นะครับเดี๋ยวเริ่มจากขาขวาก้าวมาด้านหน้าขาซ้ายก้าวตามมา ก้าวกลับที่เดิม เหมือนเป็นตัว V เนาะมาบายใหม่ฮึบ สำหรับที่นั่งนะครับเช่นกัน9กับ9กับเป็นตัว V เนาะใครยืนลองดูครับ ขึ้นลงขึ้น ลง ขึ้นขึ้น โอเค ทีนี้เพิ่มมือด้วยเนาะขากับมือมาด้วยกัน ผายมือออกกับแตะที่ท้องนะครับเบาๆโอเค ใช่ขวาซ้าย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  ช้าๆไม่ต้องรีบ ขวาซ้าย ขวาซ้าย ดีฮะโอเค โอเคมาพร้อมเนาะสำหรับคนนั่งแค่ ขวาชิดซ้ายชิดนะครับมาเดี๋ยวเรามาพร้อมกันไม่ต้องรีบนะครับช้าๆเอาแค่สเต็ปให้ได้ก่อนเนาะแล้วก็เพิ่มมือมานะครับถ้าใครพร้อมแล้วนะครับ1 2ไป ขวาซ้าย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  โอเคไปต่อขวาซ้าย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  ขวาซ้ายขวาซ้ายนิดหนึ่ง ดีฮะ ต่อเนาะอีกนิดหนึ่ง มาขวาซ้าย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 รอบสุดท้ายขวาซ้ายขวาซ้ายโอเค กลับมากลับมานะครับโอเคครับผมสำหรับท่านี้ก็เป็นการฝึกทางเรื่องของ cardio นะครับหัวใจแล้วก็ระบบประสาทสั่งการกล้ามเนื้อไปในตัวเลยนะครับเอาละครับท่าสุดท้ายเนาะเดี๋ยวเรามาออกกำลังกายท่าสุดท้ายกันนะครับจะเป็นการชกนะฮะชกกับการก้าวเท้าแตะทีนี้ขาขวา แตะเฉียงไปด้านหน้า มือซ้ายชกออกไป เฉียงไปตามเท้าแล้วกลับมาที่เดิม นะครับเช่นกันไก่ข้างหนึ่งนะครับ เช่นกันเนาะกับท่านั่งเช่นกันเลยเหมือนกันเลยฮึบ ชก บิดตัวนิดหนึ่ง แตะ แตะชกโอเค ดีครับ โอเคนะครับมาเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเราจะเริ่ม ข้าง ขาขวา มือซ้ายก่อนนะครับผมจะไปแบบช้าๆก่อนเนาะขาขวามือซ้ายนะครับตั้งแขนขึ้นเตรียมกางขาเล็กน้อยโอเคพร้อม1 2ขาขวามือซ้ายกลับ ซ้ายมือขวาโอเคไป แตะ โอเคช้าๆดีครับ มือขวา มือซ้าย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 ต่อเนื่อง ดีครับ เริ่มได้แล้วเริ่มคล่องแล้วบิดตัวนิดหนึ่งส่งแรงเพิ่มหน่อย โอเค ส่งแรงเพิ่มนิดนึง ดี มา มา มือซ้าย มือขวา มือซ้าย มือขวา 4 3 2 1 โอเคกลับมาครับโอเคนะครับสำหรับท่าบริหารหัวใจนะครับก็นอกจากหัวใจแข็งแรงแล้วเนี่ยได้เหนื่อยได้หอบนะครับก็ยังฝึกในส่วนของระบบประสาทเนาะหรือว่า neuromotor เพิ่มด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปฝึกเรื่องของกล้ามเนื้อกันต่อนะครับ ครับผมสำหรับการบริหารกล้ามเนื้อนะครับด้วยอุปกรณ์ในบ้านแบบง่ายๆนะครับวันนี้ก็จะมีอุปกรณ์มาทั้งหมด3อย่างนะครับ1คือเก้าอี้นะครับ2คือขวดน้ำโดยที่ขวดน้ำจะเป็นขวดน้ำไซส์ไหนก็ได้แล้วแต่เราถนัดเนาะโดยที่เริ่มต้นอาจจะเริ่มจาก300มิลก็ได้นะครับหรือว่า500มิลหรือว่าถ้าใครนะครับต้องการความหนักที่มากอาจจะเป็นขวด 1.5 ลิตรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับอีกอย่างหนึ่งสุดท้ายจะเป็นเรื่องของหมอนนะครับหมอนในบ้านเนี่ยครับหมอนที่เราใช้นอนใช้อิงได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มด้วยท่าแรกกันก่อนนะครับท่าแรกเราจะบริหารกล้ามเนื้อสะโพกนะครับโดยที่เราจะยืนนะแล้วก็ ใช้เก้าอี้นะครับเป็นตัวช่วยในการทรงตัวนะครับเดี๋ยวยืนแล้วก็มือแตะเก้าอี้ไว้ได้เลยนะครับสำหรับท่ายืนนะฮะโดยที่เราจะทำท่ากางสะโพกนะฮะมือประคองเกร็งท้องตัวตรงเข่าตึงแล้วกางขาออกด้านข้าง โดยที่ให้ลำตัวแนวตรงไว้เหมือนเดิมนะครับตัวไม่พับแบบนี้เนาะตัวตรงเกร็งท้องมือแตะเก้าอี้กางผ่อนช้าเท้าไม่สัมผัสพื้นเลยถ้าไหวถ้าไม่ไหวแตะเบาๆได้นะครับกางแล้วลงแค่นี้เองเนาะสำหรับท่านั่งนะครับเราจะใช้การยกขากางแล้ววางออกครับลองดู แล้วก็กลับเข้าไปนะครับถ้าอยากยากหน่อยมือเท้าเอวได้ครับแล้วก็กางเกร็งวางเบาๆแล้วกลับเข้ามานะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับข้างละ10 ครั้งนะครับผมโอเคเริ่มจากขาซ้ายก่อนแล้วกันนะครับมือประคองไว้ที่เก้าอี้นะครับผมตัวตรงเกร็งท้อง3 2 1กางขาออกผ่อนช้ากางช้าลงลงขึ้นหายใจออกเกร็งสะโพกตัวตรง3เกร็งไว้4ผ่อนช้า5สามารถแตะพื้นได้นะครับ6ถ้าอยากยากก็ไม่ต้องแตะนะฮะ7ฝึกการทรงตัว8กล้ามเนื้อสะโพกนะครับ9ที่1โอเคนะครับสะโพกกระชับแข็งแรงทั้งข้างที่ยกและข้างที่ทรงตัวเลยนะฮะสลับมาอีกข้างหนึ่งนะครับเช่นกันกับท่านั่งเนาะทรงตัวนะครับด้วยขาซ้ายกางด้วยขาขวานะครับมือประคองเกร็งท้องตัวตรงหน้ามองตรง3 2 1กางขึ้นครับผ่อนลงช้าๆเนาะสังเกตลำตัวนิ่งๆมือประคองไว้3 4ลงช้าๆหายใจออก5ผ่อน6ค่อยๆมา7นิดนึงเกร็งสะโพก8 9โอเคนอกจากได้สะโพกที่สวยงามแล้วเนี่ยเรื่องของการทรงตัวนะครับก็จะได้ด้วยนะครับลดโอกาสการหกล้มลงนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเชิญนั่งนะฮะต่อไปนะครับเราจะใช้ขวดน้ำนะครับที่มีอยู่เนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำขวดเล็กนะครับ300มิลนะครับหรือว่าขวดกลางหน่อยสัก 500-600 มิลลิลิตรก็ได้นะครับหรืออยาก advance นะครับอยากหนักขวดใหญ่ได้เลยนะครับ 1.5 ลิตรนะฮะท่าแรกนะครับน่าจะคุ้นเคยกันนะครับเป็นท่า shoulder press นะครับตั้งแขนขึ้น กางแขนขึ้นไว้แล้วก็ ข้อศอกนะครับข้อมือแนวเดียวกันเราจะดันขวดน้ำขึ้นเหนือศีรษะ แล้วผ่อนลงช้าๆขึ้นหายใจออกผ่อนลงช้าๆรักษาลำตัวตรงนะครับในท่านั่งเกร็งท้องตัวตรงโอเคผ่อนพักแป๊บหนึ่งเนาะเราจะทำท่านี้กันนะครับ10 ครั้งนะครับผมโดยที่รักษาแนวลำตัวอย่างที่บอกไปนะครับนั่งหลังพิงเก้าอี้ไว้ก็ได้นะครับผมพยายามไม่ให้ลำตัวแอนไปแอนมา อ่ะมาตั้งแขนขึ้น โอเค หน้ามองตรงข้อศอกข้อมือแนวเดียวกันพร้อม1 2ดันขึ้นผ่อนลงช้าๆมา2ค่อยๆลง ขึ้น3เกร็งท้องไว้4ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก5ผ่อนครับมา6ค่อยๆผ่อน7ช้าๆ8นี่ครับ9ฮึบโอเคผ่อนช้าแล้ววางลงนะครับเริ่มเมื่อยแล้วใช่ไหมอ่ะวางลงขวดหนึ่งครับข้างลำตัวเหลือไว้1ขวดนะครับเราจะทำท่าที่เรียกว่าเหมือนเราตัดต้นไม้ครับเป็น wood chop แต่ว่าเป็น reverse push up คือเราจะลากนะฮะเหมือนมีขวานเนาะจากล่างขึ้นบนนะครับโดยที่ให้จับขวดน้ำเนาะลักษณะคือจับไว้ที่ ขวดน้ำส่วนท้ายกับส่วนต้นนะครับผมให้มั่นคงแล้วเราจะบิดจากช่วงสะโพกนะครับขึ้นมาช่วงประมาณหัวไหล่นะครับลักษณะนี้1 2ฮึบแล้วผ่อนลงช้า สังเกตไหล่เนาะไหล่เราจะบิดไปนะครับเราจะไม่ได้บิดแต่แขนอย่างนี้นะฮะ ขึ้น แล้วลงนะครับ ขึ้น แล้วลง อ่ะลองดูอีกข้างหนึ่งบ้างเช่นกันนะครับส่วนท้ายกับส่วนหัวนะครับอยู่ที่ช่วงเอวก่อนแล้วหัวไหล่เราจะชี้มาด้านหน้าบิดขึ้นปุ๊บ แล้วลง ตัวขวดน้ำเราจะอยู่แนวอกตลอดเลยนะครับสังเกตนะครับเราจะไม่ให้ขวดน้ำหลุดออกไปแนวด้านข้างเลยอ่ะโอเคครับพอสไว้แป๊บหนึ่งพักแป๊บหนึ่ง มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับขอข้างละ10 ครั้งนะครับท่านี้ก็เป็นการบริหารกล้ามเนื้อในส่วนของลำตัวด้านข้างช่วงท้องนะครับรวมถึงช่วงรอบคอไหล่นะครับให้แข็งแรงขึ้นด้วยเนาะอ่ะมาเริ่มจากขวดน้ำไว้ทางซ้ายของเรานะครับจับส่วนท้ายและส่วนหัวอยู่ที่ช่วงสะโพกนะครับพร้อมแล้วบิดขึ้น1 2ไป1ผ่อนลงช้าหายใจออกขึ้น2ผ่อนลงช้าไป3ค่อยๆลงฮึบ4ค่อยๆ5บางคนอาจจะคุ้นเคยกับท่านี้ในการแจวเรือใช่ไหมฮะ6 twist ไป7ใช้ลำตัว8ดีครับ9สุดท้าย โอเคผ่อนลงวางก่อนพักแป๊บหนึ่งเปลี่ยนข้างนะครับจับส่วนท้ายและส่วนหัวเริ่มจากช่วงเอว บิดลำตัวครับเตรียมตัวจ้วงแจวเรือไปด้วยกันนะครับ1 2ไป twist นะ ไปบิดลำตัว2ใช้ลำตัวออกแรง3 4งอศอกเล็กน้อยหายใจออก 5ลงหายใจเข้า 6ผ่อนช้า 7ค่อยๆลงฮึบ8นี่ฮะ9สุดท้าย โอเคผ่อนลงวางได้ครับอ่ะนำขวดน้ำไปวางพื้นเลยนะครับ และหยิบหมอนขึ้นมานะครับผมคราวนี้เราจะใช้หมอนที่เรามีอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นหมอนที่เรานอนหรือว่าจะเป็นหมอนอิงข้างโซฟาของเราก็ได้นะครับแล้วเราจะนั่งนะครับประมาณกึ่งกลางเก้าอี้เราจะเริ่มจากการเหยียดขาด้านหน้าเล็กน้อยงอเข่านิดนึงนะครับแล้วก็เกร็งท้อง เอนหลังไปเล็กน้อยนะครับให้หน้าท้องนะครับได้ออกแรงเกร็งนะครับจะเป็นการบริหารช่วงแกนกลางลำตัว core muscle รวมถึงช่วงลำตัวที่ใช้ในการบิดตัวด้วยครับช่วงท้องนั่นเองอ่ะหยิบหมอนตั้งขึ้นด้านหน้าบริเวณช่วงท้องนะครับงอศอกเล็กน้อยแล้วเราจะบิดคล้ายๆเมื่อกี้เลยแต่เราจะบิดจาก side to side นะครับหรือว่าบิดจากด้านข้าง ไปด้านข้างหนึ่งนะครับ แค่นี้เองนะครับโดยที่รักษาแนวหลังให้ตรงไว้นั่นเองอ่ะผ่อนพักก่อนแป๊บหนึ่งนะครับสำคัญคืออย่างที่บอกนะครับ หมอนหรือว่าช่วงมือของเราเนี่ยจะ ไปกับแนวช่วงอกนะครับจะไม่มีบิดแต่แขนเนาะอ่ะโอเคเราจะเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ตั้งขางอเข่าเล็กน้อยเอนหลังตัวตรงเกร็งท้องหน้ามองตรงนะครับ โอเคพร้อม1 2ไปบิด โอเคไปทางซ้ายไปทางขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวาดีไปต่อฮะ ค่อยๆ ไปเรื่อยๆครับขออีกครึ่งทาง ดี7แล้ว8 9อีกทีหนึ่ง โอเคผ่อนลงวางนะครับผมสำหรับถ้าออกกำลังกายด้วยหมอนก็ตัวน้ำหนักหมอนนี่ก็เหมือนเป็นแรงต้านเนาะถ้ายิ่งหมอนยิ่งหนักยิ่งใหญ่เราก็อาจจะเมื่อยมากขึ้นนั่นเองนะครับผมยังไงเรื่องของการบริหารกล้ามเนื้อด้วยอุปกรณ์ง่ายๆที่บ้านนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูการยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยอุปกรณ์ที่หาได้ที่บ้านกันนะครับชุดสุดท้ายนะครับเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อโดยใช้อุปกรณ์ในบ้านที่หาได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดตัวนะครับหรือว่าท่อ PVC เนาะตัวท่อ PVC นะครับถ้าไม่มีก็อาจจะเป็นพวกไม้กวาดเก่าก็ได้นะครับหรือว่าไม้ถูพื้นเก่าก็ได้นะฮะตัดส่วนหัวออกไปนะครับก็สามารถใช้ได้แล้วก็ดูเรื่องความปลอดภัยเนาะระวังพวกไม้อาจจะมีเสี้ยนนะครับก็เน้นเป็น PVC ก็จะปลอดภัยมากกว่านะครับเราจะเอา PVC นะครับมาช่วยยืดนะครับมีทั้งหมด3ท่าเนาะเดี๋ยวจับ PVC นะครับให้กว้างกว่าช่วงไหล่นะครับแล้วก็เหยียดแขนขึ้นตรงนะครับเป็นการยืดช่วงอกช่วงไหล่เนาะขึ้นตรงเหนือศีรษะแล้วจากนั้นนะครับเราจะดันไปด้านหลังผ่านศีรษะไปอีกนิดนึงเล็กน้อยนะครับให้กางแขนไว้งอศอกนิดนึงแล้วค้างไว้หายใจเข้าออกปกตินะครับท่านี้ก็จะได้ยืดในส่วนของกล้ามเนื้อช่วงอกนะครับผมช่วงหลัง ช่วงกล้ามเนื้อช่วงรอบข้อไหล่ด้วยนะครับ แล้วค้างไว้ ผ่อนลง ลองกันดูอีกสักครั้งหนึ่งเนาะทีนี้ทำนะครับเท่าที่ไหวโดยที่ไม่ให้เราเจ็บนะครับผม ขออีกทีหนึ่งนะครับยกแขนขึ้นงอศอกเล็กน้อยกดบ่าลงอยู่เหนือศีรษะก่อนแล้วจากนั้นไปได้แค่ไหนแค่นั้นแล้วค้างไว้ แค่นี้พอโดยที่ลำตัวยังตรงเกร็งท้องตัวตรงได้อยู่นะครับก็ตึงบริเวณช่วงอกนะครับช่วงหลังช่วงไหล่ โอเคผ่อนลงนะครับผมคราวนี้เราจะมายืดช่วงหลังกันนะครับโดยใช้ PVC นี่แหละฮะเราจะเริ่มจากมือขวาจับ PVC แล้วให้ส่วนปลายนะครับดันบริเวณ กึ่งกลางของฝ่าเท้าข้างขวานะฮะแล้วเราจะพับตัวลงเอนตัวไปทางซ้าย พับตัวลง ให้ PVC เราเนี่ยได้ช่วยนะครับดันช่วยยืดช่วงหลัง ช่วงปีกช่วงไหล่ของเรา หายใจเข้าออกปกตินะครับผ่อนกลับมาค้างไว้แบบเดิมก่อนขออีกหนึ่งรอบนะครับโดยที่โฟกัสนะครับในการ stretch นะครับเหยียดแขนไปให้ไกลนะครับดันเท้า1 2ไปพับตัว หายใจเข้าออกปกตินะครับ ค้างไว้ในจุดที่ตึงกำลังดีผ่อนกลับมา ลองเปลี่ยนข้างนะครับมือซ้ายจับ PVC ดันบริเวณกึ่งกลางของฝ่าเท้า โอเค ยืดตัวตรงนะครับเราจะเอนตัวไปทางขวานะครับเหยียดแขนพับตัวลง แล้วก็ใช้ PVC ดัน แล้วค้างไว้หายใจเข้าออกปกตินะครับจะยืดช่วงนี้ ช่วงหลังนะฮะ โอเคขออีกหนึ่งรอบนะครับค้างไว้แต่ละเซตก็ประมาณ10นะครับถึง20วิก็ได้เนาะ1 2ไป ค้างไว้หายใจเข้าออกปกตินะครับยืดให้สุด ผ่อนกลับมาสุดท้ายนะครับเราจะใช้2มือจับในส่วนของ PVC ตั้งไว้ด้านหน้านะครับไม่ให้ไกลมากเนาะประมาณ1ฝ่าเท้านะครับแล้วเราจะงอศอกเล็กน้อยจากนั้นเราจะค่อยๆนะครับพับหลังลงกดตัวลงกดตัวลง เหมือนให้ศีรษะเราผ่านระหว่างแขนทั้งสองข้างของเราโดยมี PVC ค้ำยันไว้เพื่อยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณช่วงสะบักบริเวณช่วงหลังช่วงปีกนะครับ ผ่อนกลับมาขออีกหนึ่งรอบนะครับถ้ารู้สึกว่ายังไม่ถนัดยังลงได้อีกก็ขยับ PVC ไปด้านหน้าได้เนาะลองดูที่เราสามารถทำได้แล้วรู้สึกว่าตึงกำลังดีนะครับ1 2ไป แล้วก็ระวังเรื่องของความลื่นเนาะ PVC นะครับ หายใจเข้าออกปกติ โอเคผ่อนกลับมานะครับผมก็ PVC เก็บวางไว้ด้านข้างลำตัว นะฮะแล้วก็ ผ้าเช็ดตัวของเรานะครับมา โดยที่เราจะ ม้วนผ้าเช็ดตัวนะครับพับพับพับนะครับให้เป็นแนวยาวแล้วก็ให้จับพอดีมือเนาะนะครับ จับผ้าเช็ดตัวนะครับกว้างกว่าไหล่เล็กน้อยนะฮะแล้วก็ เราจะเริ่มยืดนะครับช่วงหลังกันก่อนเหยียดแขนขึ้นตรงด้านบน แล้วเราจะเอนตัวไปทางขวาโดยใช้มือขวาดึงแขนซ้ายเหยียดไว้แล้วโค้งตัวตามไปโดยที่มือนะครับคอยดึงเบาๆนะครับให้ตึงกำลังดีจะยืดบริเวณช่วง แขนช่วงไหล่นะครับช่วงหลังฝั่งซ้ายผ่อนกลับมาตรงกลางลองเปลี่ยนข้างบ้างนะไปครับเอนไปทางซ้าย ให้มือซ้ายดึงแล้วก็ยกแขนขวาเปิดไว้ครับดึงเบาๆหายใจเข้าออกปกตินะครับ ผ่อนกลับมาครับผมผ่อนกลับมา ผ่อนแขนลงนะครับผมในส่วนผ้าเช็ดตัวนะครับอีกท่าหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะยกนะครับแขนขึ้นนะครับเหนือศีรษะแล้วก็ปล่อยไปก่อนนะครับผ้าเช็ดตัวไว้ด้านหลังแล้วเราจะพับแขนลงมืออีกข้างหนึ่งนะครับจับในส่วนของ ผ้าเช็ดตัวแล้วดึงนะครับช้าๆแล้วค้างไว้ดึงลงนะครับ โอเค ผ่อนลองอีกทีหนึ่งนะครับในข้างเดิมนะครับข้างที่อยู่ด้านบนเนี่ยครับจับไว้เนาะแล้วก็ ลดแขนลงศอกชี้ขึ้นมืออีกข้างหนึ่งนะครับจับผ้าเช็ดตัว นะฮะ แล้วดึงลงเบาๆได้ยืดช่วงต้นแขนด้านหลังช่วงกล้ามเนื้อรอบสะบักนะครับรอบข้อไหล่ โอเคผ่อนครับปล่อยมือโอเคลดแขนลงเปลี่ยนข้าง นะครับเราเอามือนะครับจับผ้าเช็ดตัวนะฮะฝั่งขวาเหยียดขึ้นเหนือศีรษะจากนั้นงอศอกขวาลง นะครับแล้วก็มือซ้ายอ้อมด้านหลังจับผ้าเช็ดตัว ได้แค่ไหนแค่นั้นเนาะแล้วค่อยๆดึงเบาๆนะครับดึงเบาๆให้ศอกเราชี้ขึ้นเพดานและค้างไว้นะครับเป็นการยืดต้นแขนด้านหลังกล้ามเนื้อรอบข้อไหล่นะครับ ผ่อนลงขออีกครั้งหนึ่งเนาะทวนอีกทีหนึ่ง งอศอกขวาลงมือซ้าย จับผ้าเช็ดตัวบริเวณกลางหลังของเราแล้วดึงเบาๆแล้วค้างไว้ครับ หายใจเข้าออกปกติ10 วินาทีเนาะ3 2 1ผ่อนครับสบายๆปล่อย ผ้าเช็ดตัวมาด้านหน้านะครับ จับเหมือนเดิมคราวนี้เราจะยืดต้นขาด้านหลังกับช่วงน่องกันโดยที่เหยียดขาสองข้างตรงมาด้านหน้านะครับผมเข่าตึงเราจะนำผ้าเช็ดตัวเนี่ยคล้องไว้ที่บริเวณฝ่าเท้าของเราแล้วก็ มือนะครับเราจะค่อยๆไล่นะครับไล่จับผ้าเช็ดตัวให้ได้เท่าที่เราจับไหวแล้วเราจะดึงเบาๆเข้าหาลำตัวแล้วพับตัวแล้วค้างไว้ครับไป จับได้แค่ไหนแค่นั้นเนาะค่อยๆขยับเข้ามา แล้วค้างไว้จะเป็นการช่วยนะครับให้เรายืดได้มากขึ้นนะครับยืดในจุดที่ตึงกำลังดี3 2 1ค่อยๆปล่อยผ่อนช้าขออีกรอบหนึ่งนะครับค่อยๆเลื่อนมือไป เลื่อนมือไป แล้วดึงเข้ามานะฮะจะยืดช่วงน่องช่วงต้นขาด้านหลังได้มากขึ้นนะครับพับตัวเข่าตึง หายใจเข้าออกปกตินะครับ5 4 3 2 1ผ่อนช้าๆโอเค เก็บผ้าเช็ดตัววางได้เลยนะครับ สำหรับเรื่องของการใช้อุปกรณ์ที่เราหาได้ที่บ้านง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อ PVC นะครับหมอนผ้าเช็ดตัวขวดน้ำเก้าอี้ต่างๆก็เป็นส่วนช่วยนะครับให้การออกกำลังกายของเรานะครับท้าทายมากขึ้นหรือว่าปรับท่าให้สามารถทำได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพในการออกกำลังกายนะครับลดความเบื่อเพิ่มความท้าทายได้มากขึ้นนะครับนำไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมนัทนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ